สวัสดีค่ะมาพบกับช่องหนอนนุ่น วันนี้นะคะช่องหนอนนุ่นมีเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานพื้นบ้านค่ะเป็นนิทานพื้นบ้านในแถบจังหวัดภาคอีสานของเรานั่นเองเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเพณีบุญบั้งไฟและพญาคันคากค่ะเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เรื่องราวได้เริ่มขึ้นที่เมืองอินตามหานครนะคะซึ่งมีพระเอกราชเป็นพระราชาและมีพระมเหสีชื่อนางแก้วเทวีวันหนึ่งนะคะพระมเหสีแก้วเทวีได้ให้กำเนิดพระโอรสค่ะซึ่งมีผิวพรรณงดงามเหลืองอร่ามดังทองคำระหว่างที่ทรงประสูตินั้นนะคะก็ได้มีฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าสนั่นหวั่นไหวทั่วแผ่นดินเลยนะคะเป็นสัญลักษณ์แสดงว่ามีผู้มีบุญบารมีมากำเนิดมาจุติบนโลกมนุษย์ค่ะซึ่งพระโอรสที่กำเนิดเกิดมานั้นนะคะมีผิวพรรณผุดผ่องดั่งทองคำก็จริงแต่ว่าตามผิวหนังนะคะจะขรุขระคล้ายคางคกค่ะจึงเป็นที่มาของชื่อว่าพระยาคางคกหรือพระยาคันคากในภาษาอีสานนั่นเองนะคะหลังจากที่พระโอรสประสูติพระราชาเอกราชก็ได้สรรหาแม่นมให้กับพระโอรสนะคะโดยคัดสรรหญิงที่มีลักษณะดีลักษณะเด่นในเมืองนั้นเพื่อมาเป็นแม่นมให้กับพระโอรสนะคะครั้นพระโอรสเติบโตขึ้นเข้าสู่วัยหนุ่มก็มีความคิดอยากจะมีคู่ครองค่ะจึงไปกราบทูลพระบิดาให้หาคู่ครองและสร้างปราสาทเสาเดียวอันงดงามให้หน่อยนะคะแต่พระบิดาก็ได้บอกกับพระโอรสไปว่าเจ้าอะมีผิวพรรณที่ขรุขระเหมือนคางคกใครเขาจะอยากมาเป็นคู่ครองให้เลิกล้มความตั้งใจไปเถิดพระโอรสได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกเสียอกเสียใจนะคะอยู่มาวันหนึ่งนะคะพระโอรสท่านก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้ามีบุญบารมีหรือมีกุศลกรรมที่ได้สร้างขึ้นในชาติก่อนนั้นโปรดช่วยดลบันดาลให้ความปรารถนาของข้าพเจ้านั้นสำเร็จลุล่วงด้วยเถิดด้วยแรงอธิษฐานนั้นนะคะได้สั่นสะเทือนถึงหูพระอินทร์นะคะท่านก็รับรู้ด้วยญาณทิพย์ของท่านนะคะท่านก็ได้เนรมิตปราสาทเสาเดียวอันงดงามพร้อมให้ข้าทาสบริวารไว้คอยรับใช้และยังนำสาวงามจากทิศอุดรมาเป็นคู่ครองให้กับพระโอรสนะคะแถมแถมให้อีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือพระอินทร์ได้เนรมิตให้พระโอรสนั้นเป็นชายรูปงามนะคะหลังจากนั้นพระราชาเอกราชนะคะได้ประจักษ์ด้วยตาของตัวเองถึงบุญญาธิการของลูกชายตัวเองนะคะจึงได้ยกเมืองให้ครองต่อจากพระองค์ หลังจากที่พระยาคันคากหรือพญาคางคกได้ขึ้นครองเมืองต่อจากพระบิดาแล้วท่านก็ปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรมมันสร้างกุศลทำให้ประชาชนอยู่ร่มเย็นเป็นสุขสร้างความเลื่อมใสให้กับหัวเมืองต่างๆโดยรอบทำให้เจ้าเมืองต่างๆสัตว์เล็กสัตว์น้อยหรือแม้กระทั่งในเมืองบาดาลพระยาครุฑพระยานาคพระยาหงส์ก็ต่างมาสวามิภักดิ์กับพระยาคันคากด้วยท่านมีบุญญาธิการและมีพระเมตตาจนเกิดความไม่พอใจกับพญาแถนแดนฟ้าแดนสวรรค์นะคะซึ่งท่านรู้สึกว่าทุกคนทุกหัวเมืองสัตว์เล็กสัตว์น้อยแม้แต่เมืองบาดาลเองยังให้การเคารพสักการะพญาคันคากจนลืมที่จะสักการะพญาแถนแดนฟ้านะคะท่านก็เลยโกรธมากท่านก็เลยไม่ปล่อยน้ำฟ้าน้ำฝนลงมาให้กับชาวโลกได้ใช้อุปโภคบริโภคหรือทำการเกษตรแต่อย่างใดทำให้เกิดความเดือดร้อนทุกหัวเมืองทุกหย่อมหญ้าเกิดความแห้งแล้งเดือดร้อนแล้วก็ไม่สามารถที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์ธัญญาหารได้ประชาชนจึงนำความไปถวายบังคมทูลพระยาคันคากพระยาคันคากจึงเกิดความสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกหัวเมืองเดือดร้อนกันเช่นนี้ทำไมฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลอย่างที่เคยเป็นท่านจึงได้ลงไปถามพญานาคที่เมืองบาดาลว่าเกิดอะไรขึ้นพญานาคจึงถวายความบังคมทูลว่าเกิดจากพระยาแถนแดนฟ้าท่านไม่ให้พระยานาคขึ้นไปเล่นน้ำโต้คลื่นให้น้ำกระซ่านกระเซ็นลงมาเป็นฝอยฝนจึงเกิดความแห้งแล้งทุกหย่อมหญ้าเกิดขึ้นพญาคันคากได้ฟังดังนั้นก็รู้สึกไม่พอใจโกรธเคืองมากที่ทำไมพระพญาแถนถึงเป็นเช่นนี้ทำไมถึงโกรธเคืองกับเรื่องแค่นี้ประมาณนั้นนะคะท่านก็เลยรวบรวมไพร่พลนะคะที่เป็นหัวเมืองบริวารต่างๆนะคะแล้วก็สั่งให้พญานาคพระยาครุฑช่วยกันคดภูเขามาเรียงร้อยต่อขึ้นไปสู่เมืองสวรรค์แล้วก็ให้เจ้าปลวกเนี่ยนะคะขนดินมาสร้างเส้นทางขึ้นไปบนแดนฟ้าแดนสวรรค์เพื่อที่ว่าจะได้นำไพร่พลขึ้นไปสู้รบกับพญาแถนแดนฟ้าที่ทำความเดือดร้อนที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนและสัตว์เล็กน้อยใหญ่ทั่วทุกหัวระแหงนั้นก็ได้ยกพลขึ้นสู่แดนฟ้าแดนสวรรค์แล้วก็เกิดการสู้รบกันฟ้าร้องฟ้าผ่าสนั่นลั่นทั้งแผ่นดิน จนในที่สุดการสู้รบก็จบลงพระยาแถนแดนฟ้ายอมยกธงขาวค่ะยอมแพ้ต่อไพร่พลที่มีมากมหาศาลของพระยาคันคากและก็น้อมรับคำตักเตือนของพระยาคันคากนะคะพระยาคันคากท่านก็ได้อบรมตักเตือนพญาแถนว่าต่อไปนี้ท่านต้องปล่อยให้พญานาคขึ้นมาเล่นน้ำโต้คลื่นเพื่อที่ว่าน้ำจะได้กระซ่านกระเซ็นลงสู่เมืองมนุษย์มนุษย์จะได้ มีน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคทำการเกษตรถ้ามนุษย์ไม่มีน้ำในการทำการเกษตรหรือดำรงชีพแล้วมนุษย์จะเอาพืชพันธุ์ธัญญาหารจากที่ไหนมาสักการะท่านล่ะท่านพญาแถนท่านช่วยโปรดทำทุกอย่างให้เหมือนเดิมพญาแถนจึงถามว่าแล้วข้าพเจ้าจะรู้ได้อย่างไรล่ะว่ามนุษย์ต้องการน้ำตอนไหนพญาคันคากก็ตอบว่าจะส่งสัญญาณให้พญานาคขี่บั้งไฟขึ้นมาอย่างรวดเร็วเมื่อท่านได้ยินเสียงและเห็นบั้งไฟมีหัวพญานาคก็ให้ท่านไขน้ำปล่อยลงไปยังโลกมนุษย์ทันทีตรงนี้ก็เป็นเรื่องราวตำนานบุญบั้งไฟค่ะที่มีพิธีการจุดบั้งไฟนะคะขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะเป็นสัญลักษณ์แจ้งให้แดนฟ้าพระยาแถนได้ทราบว่าถึงเวลาที่ต้องไขน้ำปล่อยลงมาบนโลกมนุษย์แล้วนะนะคะค่ะหลังจากที่พญาแถนรับคำของพญาคันคากเรียบร้อยแล้วจึงสั่งไพร่พลของตัวเองจัดเตรียมสำรับอาหารมาเพื่อเลี้ยงให้กับไพร่พลของพญาคันคากได้อิ่มหนำสำราญนะคะเป็นการแสดงถึงน้ำใจและการน้อมรับในความเมตตาของพระยาคันคากนะคะที่ไม่ทำร้ายข้าแกงไพร่พลของพระยาแถนหลังจากที่ยกธงขาวยอมแพ้ในศึกรบครั้งนี้นะคะหลังจากที่พระยาคันคากและเหล่าไพร่พลได้เห็นสำรับข้าวปลาอาหารนะคะท่านก็เลยสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าตัวเมล็ดขาวๆเนี่ยคืออะไรทำไมมีรสชาติที่หอมอร่อยเช่นนี้นะคะพระยาแถนท่านก็เลยอธิบายสรรพคุณให้ฟังว่าเมล็ดขาวๆที่พระยาคันคากและเหล่าไพร่พลเห็นแล้วก็ได้รับประทานนี้ก็คือข้าวหอมมะลิข้าวหอมมะลิเป็นข้าวที่มีกลิ่นหอมและมีสรรพคุณเยอะแยะมากมายนะคะพระยาแถนก็ได้อธิบายถึงสรรพคุณของข้าวหอมมะลิให้กับพระยาคันคากฟังเมื่อพญาคันคากฟังเสร็จเรียบร้อยแล้วพระยาคันคากจึงสั่งให้พระยาแถนนั้นนำข้าวหอมมะลิลงไปปลูกให้กับเหล่าหมู่มนุษย์ได้รับประทานกันเพื่อเป็นของขวัญและเป็นการปลอบใจที่พระยาแถนได้ทำความเดือดร้อนให้กับชาวมนุษย์โลกนะคะและพญาคันคากก็ได้ให้พญาแถนปลูกต้นข้าวที่มีรวงเท่าวา
Okay.
มีเมล็ดข้าวเท่าลูกมะพร้าว และมีต้นเท่าต้นตาลนะคะ พระยาแถนก็รับคำและเพิ่มเติมว่าเมื่อข้าวสุกเต็มเมล็ด ข้าวจะแล่นไปที่บ้านของทุกๆคนโดยที่ทุกๆคนไม่ต้องหว่านไถเก็บเกี่ยวนะคะ เพียงแค่ให้มนุษย์นั้นสร้างยุ้งฉางไว้เก็บกักข้าวก็พอหลังจากที่พระยาคันคากได้ฟังเช่นนั้นก็รู้สึกพอใจนะคะ
Okay.
แล้วหลังจากนั้นก็ได้พาไพร่พลลงไปยังโลกมนุษย์ใช้ชีวิตตามปกติเช่นเดิมทุกหัวเมืองนะคะ ก็กลับมามีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาลพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์แถมยังได้ข้าวหอมมะลิจากแดนฟ้าแดนสวรรค์มาปลูกให้กับชาวเมืองได้กินกันนะคะแล้วก็ไม่ต้องหว่านไถเก็บเกี่ยวอะไรเลยถึงเวลาข้าวจะแล่นเข้าสู่ยุ้งฉางของแต่ละหลังคาเรือนเองทุกคนบนเมืองมนุษย์และไม่ว่าจะเป็นผู้คนสัตว์น้อยใหญ่พญาครุฑพญานาคก็ใช้ชีวิตอย่างสงบร่มเย็นมีความสุขกันตราบจนสิ้นอายุไขของพระยาคันคากค่ะหลังจากที่สิ้นอายุไขของพระยาคันคากแล้วความอุดมสมบูรณ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป ผู้คนในเมืองก็เริ่มประมาทเริ่มเกียจค้านเริ่มไม่สนใจอะไรไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่มีอยู่เหตุเพราะความสะดวกสบายที่พญาแถนได้มอบให้ผู้คนจึงลืมทำยุ้งฉางเก็บข้าวหลังจากที่ข้าวสุกแล้วข้าวก็แล่นเข้าสู่บ้านของทุกๆคนแต่ว่ามนุษย์ไม่ได้สร้างยุ้งฉางเอาไว้เก็บข้าวข้าวจึงแล่นเข้าที่หลับที่นอนของชาวบ้านทำให้ชาวบ้านโมโหมากที่เมล็ดข้าวเท่าลูกมะพร้าวเนี่ยนะคะหลั่งไหลเข้าบ้านเข้าที่หลับที่นอนเข้าไปทุกที่นะคะจึงพากันเอามีดนะคะเอามีดเอาพร้าสับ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 เม็ดข้าวที่ใหญ่ๆเท่าลูกมะพร้าวนะคะก็แตกละเอียดจนเหลือแค่เม็ดเล็กๆจนมาถึงทุกวันนี้แหละค่ะความทราบถึงพระยาแถนแดนฟ้านะคะทำให้ท่านเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งที่เหล่าหมู่มวลมนุษย์ทำลายสิ่งที่พระยาแถนท่านได้เนรมิตให้ตั้งแต่นั้นมาท่านก็ไม่นำข้าวหอมมะลิลงมาปลูกให้กับชาวเมืองอีกหลังจากนั้นชาวเมืองก็ต้องหว่านไถเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตรเองถึงจะมีข้าวกินนะคะถนนหนทางต่างๆที่พญานาคได้ขดภูเขามาสร้างขึ้นปลวกที่เคยขนดินมาสร้างเส้นทางขึ้นไปบนแดนฟ้าพญาแถนนะคะพญาแถนท่านก็ใช้ธนูนะคะยิงเส้นทางสัญจรตรงนั้น พังแตกสลายลงนะคะไม่สามารถให้ใครขึ้นไปได้อีกเพราะพญาแถนท่านพิจารณาแล้วว่ามนุษย์ไม่ซื่อตรงและบริโภคอย่างฟุ่มเฟือยไม่ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเหมือนเมื่อก่อนท่านจึงตัดขาดจากหมู่มวลมนุษย์นะคะแล้วก็ปล่อยให้มนุษย์ใช้ชีวิตกันเองทำทุกอย่างเองแล้วก็จะไม่เนรมิตอะไรให้อีกแล้วนะคะมนุษย์ก็ต้องปลูกข้าวปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารกินเองหว่านไถเองทุกอย่างนะคะเมื่อพญาคันคากจากไปพญาแถนไม่กลับมาฤดูการเคลื่อนที่ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลแม่น้ำลำคลองเน่าเหม็นสุมทุมพุ่มไม้ป่าไม้พังพินาศด้วยความประมาทของมนุษย์ทำให้เกิดความไม่อุดมสมบูรณ์เกิดความแห้งแล้งเกิดภัยพิบัติตั้งแต่บัดนั้นจนมาถึงบัดนี้นี่คือเรื่องราวของนิทานพื้นบ้านตำนานที่เล่าสู่กันมานะคะของชาวอีสานเรื่องราวของพระยาคันคากและประเพณีบุญบั้งไฟนะคะก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เรื่องราวดีๆของนิทานที่เล่าสืบทอดกันมาชั่วลูกชั่วหลานของชาวอีสานนะคะได้สอนให้พวกเราทุกคนดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวนะคะให้มีความอุดมสมบูรณ์ไม่ใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาตินะคะอยากให้ทุกคนสร้างเสริมส่งเสริมแล้วก็ดูแลทรัพยากรธรรมชาติให้อุดมสมบูรณ์เช่นนี้เพื่อตัวเราเองและรุ่นลูกรุ่นหลานจะได้มีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์สืบทอดตลอดไป สำหรับวันนี้หนอนนุ่นไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ไอ้น้ำเปียกน้ำเปียกน้ำเปียกเปียกฝนบนฟ้า จากรากจากแขนโอ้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